สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับสามทุ่มครึ่งนะ หลุดอีกแล้วนะครับหลุดอีกแล้วอืม เมื่อวานนี้หลุด วันก่อนนั้นมา มาอยู่เนาะ วันก่อนนู้นแต่เมื่อวานนี้หลุดนะวันนี้เอาใหม่นะครับ เอางี้ดีกว่า ให้ลุ้นลมสักสองวันนะครับ ถ้าไม่มาก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับประมาณนี้นะครับ ให้ลุ้นลมไปก่อนนะครับวันหนึ่งหรือสองวันไปไปไปเล่นอย่างอื่นก่อนไปจัดอย่างอื่นก่อน ไปจัดลาวสตาร์ดาวจูนหรืออะไรพวกนี้ก่อนที่มันเดินดีๆอยู่พอใช้ได้นะครับอ่าลาว วี ไอ พี พักไว้ก่อนกันแล้วกันลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย อ่าครับก็ยังไม่อยากให้กดติดตามหรอกเพราะเลขยังไม่เข้านะครับประมาณนี้นะครับก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ อ่าเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้จะเข้าไหมจะมาไหม เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยวันนี้จะมาหรือเปล่านะครับ วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเจ็ดกับแปดนะ เจ็ดกับแปดนะครับคู่กับสองกับสามนะครับ สองเจ็ดสองแปดนะครับ สามเจ็ดสามแปดนะครับ อันนี้เด่นนะ ตัวรองก็คือสี่กับห้านะครับ สี่เจ็ดสี่แปดนะครับ ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับอืมตามนี้นะครับ สองสามสี่ห้าครับคู่ของเขานะครับ มาดูใกล้ๆหน่อยค่ะนี่ เจ็ดกับแปดนี่นะครับขอฟันที่เจ็ดนะ คู่กับสองกับสามนะครับนี่คู่ของเขานะ ฟันที่เจ็ดก็อยู่ตรงนี้นะครับสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดนะครับเราฟันที่สองกับสามก็ดูส่วนนี้นะครับส่วนนี้นะครับส่วนข้างล่างนี่ก็พิจารณาดูนะครับ อ่าไอไอที่ไม่ไม่ไม่เน้นนะมันมาไอตัวที่เน้นมันหายประมาณนี้ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ครับ เน้นที่เจ็ดนะครับ รูดวิ่งนะครับเจ็ดนะครับ ครับ เอาพิมพ์ผิด ลาว วี ไอ พี นะครับไม่ใช่ลาวสตาร์นะ อ่าครับครับครับอ่าจดเอานะครับตามนี้นะเดี๋ยวจะพิมพ์ใหม่นะครับ ลาว วี ไอ พี ลืมเปลี่ยนขออภัยด้วย V ไอ พี ครับอ่าตามตามนี้นะครับ เด่นที่เจ็ดนะครับเจ็ดนี่นะครับ อ่าคู่กันก็สองสามกับเจ็ดแปดนะครับส่วนชุดวินก็อยู่ข้างล่างนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสับสนก็รูดวิ่งได้เลยเจ็ดกับแปดนะ แต่ก็ขอให้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับ วันนี้นะครับครับค่อยมาดูทีหลังให้มันเข้าต่อกันก่อนสักสองสามรอบก่อน ครับจับยากเหลือเกินลาว วี ไอ พี เนี่ยอย่างอื่นไม่เห็นจะยากเลย ครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ แนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ